เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาที ที่ลานหน้าสโมสรมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษสีวะรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์มงคลอาคารร้านค้าสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า โดยใช้ชื่อว่า ล้านพันดี เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินการก่อสร้างอาคารให้แล้วเสร็จอย่างราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัย โดยมีพระราชวชิรธรรมาจารย์ พระอาจารย์สุธรรม สุธัมโม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ฝ่ายเสนาธิการ ส่วนราชการ คหบดี กำลังพลและครอบครัวร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง สำหรับร้านพันดีนั้น ใช้สำหรับเป็นที่จำหน่ายสินค้าสวัสดิการของหน่วย กำลังพล ครอบครัว โครงการทหารพันดี และผลิตภัณฑ์จากโครงการพระราชดำริ เพื่อให้กำลังพลมีรายได้เสริม เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับกำลังพลและครอบครัวต่อไป
ครอบครัวกำลังพล ที่น่าจะส่งเสริมสนับสนุน ให้กำลังพล ที่อยู่ในค่ายอยู่ในกรมกองนี้ มีรายได้พิเศษขึ้นมา เพราะว่าต้องยอมรับว่าชีวิตของข้าราชการ เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวนั้น ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน้อย เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสที่จะ หารายได้เสริม มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงาม
ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน